คือ x บวกหนึ่ง
คือน่าเคยแต่น่าจะจำไม่ได้
คูณ ใช่ไหมคูณ งี้ นะฮะ x บวกหนึ่งคูณกันก็จะกลายเป็น หน้ากำลังสอง x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่งแล้วก็คูณด้วย x บวกหนึ่งอย่างนี้ แจกแจงเข้าไปอะครับ เห็นไหมฮะ ซึ่งพอแจกแจงเข้าไปเราก็จะได้อย่างเงี้ยเป็น x กำลังสามบวก สาม x กำลังสองบวก สาม x แล้วก็บวกหนึ่งนะครับ อย่างนี้ นะฮะ เห็นไหม ตามนั้น อ่าเราก็ดูต่อ
ไม่ทำลงหัวไปแล้ว
เริ่มเวียนหัวแล้วอ่ะเราก็ดูต่อนะฮะ เอ่อ เราก็เลยได้ gx เฉยๆเนี่ยเท่ากับ x บวกหนึ่งเฉยๆเหมือนกัน ดังนั้นเราก็จะหา fog ได้แล้วนะ fog ของลบห้า ก็แทนเข้าไปเลยก็เป็น f ลบห้า แทน f ก่อนใช่ป่ะเราก็จะได้ลบหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ของ g แล้วค่อยแทนด้วย g x เท่ากับ x บวกหนึ่งคำตอบก็คือลบหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับ ปึ๊บไปไหนเนี่ยเนี่ยลบหนึ่งร้อยยี่สิบสามจบละ
อืม
โอเคป่ะ เพราะนั้นประเด็นประเด็นในข้อนี้มีประเด็นเดียวเลยคือต้องทำไอ้บรรทัดนี้ให้ได้ บรรทัดนี้ เดี๋ยวเอาปากกามาลากให้ดู ประเด็นของข้อนี้คือต้องทำบรรทัดนี้ให้ได้ ต้องเข้าใจบรรทัดนี้ถ้าเข้าใจบรรทัดนี้ที่เหลือทำได้แหละโอเคไหมฮะ
ปกติก็ออกมาเป็นตัวเลข
ใช่ใช่ อ่าบรรทัดนี้เข้าใจไหม ดูตะแคงซ้ายดูตะแคงขวาดูกลับหลังหันดูเข้าใจไหม ดูมันทุกมุม นี่คือคีย์คีย์มันอยู่ที่บรรทัดนี้
ก็ โจทย์มันก็เขียนมาให้อยู่แล้ว
ใช่เขาให้ f x มาแล้วถูกป่ะ
ต้องเขียนอยู่แล้ว ว่า มันคือ ว่า x x มันคือ x กำลังสามไปเรื่อยๆด้วยแล้วก็เขียนว่า
อืม
f x เท่ากับ x กำลังสามบวกหนึ่งแค่มันมี gx ขึ้นมา
ใช
แล้ว x มันก็ต้องเป็นกับ
่
x อยู่แล้ว
ใช่ นี่คืออันนี้ถูกไหม
อืม
ส่วนอันนี้คืออันนี้
เหมือนบรรทัดนี้มันก็บอกอยู่แล้ว
ใช่ ถูกต้อง ข้อนี้คือมีประเด็นนี้ประเด็นเดียวถ้าเข้าใจตรงนี้ที่เหลือก็คือเหมือนเดิม นะฮะ จุด นะฮะมีประเด็นเดียว
คือแค่มันเป็นพอมันเป็น f g x แล้ว คือ f x มันก็เท่ากับ x กำลังสามบวกหนึ่งอยู่แล้ว
ใช่
คือ gx มันก็เหมือน x
อืม
ในนี้พอมันเป็น f gx ก็คือมันก็กลายเป็น gx กำลังสาม
<laughs> พยายามทำท่าชี้
แต่ปรากฏชี้ไปเลยกล้อง
เลยกล้องใช่ โอเคไปเราไปข้อสุดท้ายละไปข้อสุดท้ายกัน ข้อแปด
อ่า
จบสักทีนะเรื่อง composite function เนี่ยฉันชอบเธอแต่ว่าใช้ใช้อีกคนเป็นสะพาน
ก็แปด เราจะจบเรื่องซีรีส์ดราม่าแล้ว
อ่า ข้อแปด ข้อแปดบอกว่า ถ้ากำหนดให้นะฮะ gx เนี่ยเท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งนะครับ แล้วก็ fogx เนี่ยเท่ากับ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองลบ หก เอ็กซ์ แล้ว เซตคำตอบของอสมการคำว่าอสมการเห็นไม่ต้องตกใจอสมการคือไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับเท่านั้นเองนะฮะตรงนี้คือเครื่องหมายน้อยกว่าและเท่ากับ
มากกว่า
น้อยน้อยกว่านะเครื่องหมายถูกจิ้มนะ
เออถือว่าพูดเฉยๆว่าไอ้พวก
เอ่อมากกว่าน้อยกว่าถูกๆไม่เท่ากับพวกเนี้ยตรงนี้คือเครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับศูนย์นะฮะ
มากกว่าน้อยกว่า
เป็นสับเซตของเซตในข้อใด เฮ้ยอันนี้แปลกๆอันนี้เหมือนก็ยังไม่เคยเจอ
อันนี้ต้องมีลากเส้นไหมเนี่ย
แน่นอนสิอ่านอ่านอีกรอบหนึ่งก่อน ถ้ากำหนดให้นะฮะ gx เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง อืม แล้วก็ให้
อ่า
fogx เท่ากับก้อนนี้คือถ้าเกิดให้สองอย่างนี้เราจะหาหา fx ได้ถูกไม่ถูก ถูกไม่ถูกหา fx ได้ หาได้แบบเมื่อกี้แบบตัวอย่างที่เจ็ดอะนะครับ หายังไงก็หาอย่างเงี้ย